สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำแกงเห็ดรวมจ้า อันนี้เป็นน้ำย่านางนะคะ น้ำย่านางนะคะ เราจะใส่น้ำพริกแกงเข้าไปจ้า โอเค ใส่น้ำพริกแกงเข้าไปนะคะ แกงเห็ด แกงเห็ดจ้า กับใบชะอมจ้า โอเค ใส่พริกแกงเข้าไป ข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียม พริก แค่นี้ละจ้ะ เครื่อง ไม่มีอะไรมากมายนะคะ โอเค เปิดไฟต้ม ต้มให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เห็ด ต้มง่ายๆแกงง่ายๆจ้า แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ด อันนี้คือเห็ดสามอย่าง เห็ดสามอย่างนะคะ ใส่ในนี้นะคะ เห็ดนะคะ ชะอมเด็ดไปเลยนะคะ ใส่ชะอมอย่างเดียวนะคะ ไม่ใส่เยอะแยะนะคะ ใบบางรักก็ไม่ใส่จ้า ว่าใส่เยอะจัดกลิ่นมันจะไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรนะคะ เราต้องใส่เป็นอย่างๆไปจะใส่ชะอมอย่างเดียวก็ใส่ชะอมอย่างเดียว จะใส่ใบบางรักอย่างเดียวก็ใส่อย่างเดียวเลยนะคะ จะไปใส่รวมมันบ่แซ่บ มันไม่อร่อยจ้า โอเค ต้มไปเรื่อยๆจ้า โอเคจ้า เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะมาใส่เห็ดเข้าไปจ้า ใส่เห็ดเข้าไปนะคะ ใส่เห็ดเข้าไปจ้า เห็ดสามอย่างนะคะ ใส่เห็ดสามอย่างเลยจ้า เห็ดสามอย่างนะคะ ซื้อมาใส่เห็ดหลายๆ ชอบกินเห็ดนะคะ ก็จะใส่เห็ดเยอะหน่อยนะคะ โอเค แกงหม้อหนึ่งพอดี พอดีหม้อหนึ่ง ต้มไปเรื่อยๆจ้า มาข้าวมาใส่เครื่องจ้า ใส่น้ำปลาร้านะคะใส่น้ำปลาร้า โอเค ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลา โอเค ใส่ชูรสนิดนึง อืมแค่นี้ก็อร่อยแล้ว โอเคจะต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ ต้มต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาชิมอีกทีหนึ่งจ้า มาจ้าเราจะใส่แป้งเปียกกันนะคะอันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะแป้งข้าวเหนียวนะคะ เราใส่ลงไปนะคะโอเค ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปโอเค เดี๋ยวประมาณนี้แล้วโอเคแล้ว เดี๋ยวประมาณนี้แล้วโอเคแล้ว ทีนี้เราก็จะใส่ใบชะอมเข้าไปนะคะใส่ผักชะอมเข้าไปนะคะ ใส่ชะอมเข้าไปจ้า ใส่ชะอมเข้าไป ปิดไฟได้เลยได้ชิมดูก่อนนะคะ ขอชิมดูก่อนนะคะ ชิมดูก่อน โอเคอร่อยแล้ว โอเคพอดีเป๊ะปิดไฟ ปิดไฟได้เลยนะคะแกงเห็ดจ้า แกงเห็ดใบชะอมนะคะโอเคจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงเห็ดของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า